อ้าวเพิ่งเข้ามา เฮ้ยว้าวมีเหตุการณ์ฆาตกรรมกันเกิดขึ้น ใครวะ เชี่ยผิดคน โอ้ยมือปืนเก่งจริงๆเกมนี้โหนะเอาถ้าจำไม่ผิดเลยชื่อเกมมันชื่อว่า Murder เลยสักอย่างนี่แหละ จะแบ่งเป็นสามทีม ทีมแรกจะเป็นคนยิงนะผมอะก็ที่ผมเล่นไปเมื่อกี้นะครับก็มีแค่คนเดียวส่วนฆาตกรก็มีแค่คนเดียวฆาตกรจะมีมีด แล้วก็มีดก็สามารถปาได้ส่วนที่เหลือก็จะเป็นคนปกติ วิ่งว่อนแถวฮัท <laughs> แถวนั้นล่ะไม่ต้องไปไหน เอ้ยตอนนี้ขอดูหน่อย อ๋อคนนี้เป็น ดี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 แม่งก็ยิงผิด มันเป็นอีกแล้วครับมันเป็นไรเนี่ย พอมันคิดจะค้างมันก็ค้าง หนึ่งสองสาม very good very good ถ้ามึงจะดีดก็ดีดตั้งแต่ต้นเกมเลยนะไอ้น้องนี่แม่งเอ้ยจ้าเข้ามาอย่าทำส้นตีนอะไรเลย เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น โอ้โหแมปใดวะเนี่ย แมปอะไรวะเนี่ยห้องใต้ดิน ไม่ว่า อะไรเจออะไร ก็ไม่มีใครน่าสงสัยนี่ ก็แค่โดดโลดเต้นกันไปมา เชื่อไหม โอเคผมเชื่อครับผมเชื่อ <laughs> นึกว่าเมื่อกี้มันจะค้างอีกแล้วโอ้โหปะโถ ผมไม่ได้เล่นส้นตีนอะไรเลย เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้ก็ได้ มันมีท่าเต้นอยู่ เต้นท่านี้เหรอ โอเคผมเพิ่งซื้อของมาเมื่อกี้ โอเคเช็คทุกอย่างละทุกอย่างทำงานปกติ ทิ้งเครื่องไว้นานแต่ไม่เป็นไรมันหน้าหนาวเครื่องมันยังเย็นเหมือนเดิมเลย อยากกลับมาแม่งกระตุกเลย ไงใครเป็นใครเป็นเกิดอะไรขึ้นบ้างยังไม่รู้เลย คนเรียน10 คน Very good แม่งเอ้ยเน็ตกู โอ้โหไปเข้ากับหน้าตามึงมาก ตึงอย่างนี้โอ้โหสุดยอดครับ อะไร โอ้โหขอให้เป็นฆาตกรเถอะมือปืนก็ไม่อยากเป็นโอ้ย ผมว่าผมรอดไม่เกิน5 นาที ฉันได้ว่ามีวิธีมุดใต้โต๊ะอยู่นะตรงนี้ มันไม่ได้ต้องตัวน้อยๆมาแม่งเอ้ย เขาทำไงวะ เดี๋ยวนี้น่าจะได้สุดนะ โอ้ยช่างแม่งไม่เอาละ <laughs> บาเลียอย่าฆ่ากูกูแค่อยากจะเล่นสักแปะ เปลี่ยนให้ดับคนปกติมีอะไรให้ทำมากกว่านี้ไม่ใช่แค่ให้แบบมาเต้นท่า ผมว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้น ไงเพื่อน ฮะ <laughs> ว่าอยู่ก็ทำอะไรกัน ขอเนียนๆจิ๊บจิ๊บ นี่เขาเรียกว่าโคตรเนียนครับโคตรเนียน ผมเอาหน้าจออยู่เฉยๆไม่ได้นะผมว่ามันจะหันไปหันมา ลงดีกว่า เดี๋ยวมันโดนหัวผม ไงใครเป็นใครตาย ว้าย ครั้งนี้ผมรอดครับครั้งนี้ผมรอดโอ้ มีใครวิ่งผ่านหน้าท่อไปเมื่อกี้คงไม่ใช่หรอก ค่อยๆกระดึบ กระดึบ ไม่มี ไม่ตกใจคน กระดึบ คาปากท่อมึงยังเอาไอ้ โธ่ผมเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกไม่รุ่ง อ๋อเหลือผมกับไอ้นี่สองคนมาตามรอยเท้าได้ฆาตกรนะ ว่าแล้วไม่รอด จบ แม่ม กูตาย อะไรเนี่ยมีใครพิมพ์ด่ากันว่านูบ อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง เฮ้ยเสื้อเท่ น่าจะคนไทย โอเคนั่งแอคเป็นหนึ่งสเต็ป เจ๊ไม่โดน Roblox แบนได้ไงวะ โอเคโอเคไรเหตุกูตกอยู่ เอ้า กูยังเอาเชีย ผมฆาตกรอยู่หน้านี้ครับโอ้ยโคตรตึง ท่านผู้ชมครับผมจะยิงข้ามทะลุมิติ แต่เพื่อยิงเพื่อนมึงดู อึ้งไหมล่ะอึ้งไหม อ้าว อ้าวก็ไม่แหลกนะ <laughs> อย่าบอกนะว่าอ่ะไงนี้ อ้าว ผมค้างอยู่หน้านี้ แล้วผมมีปืน สวย ผมอยากจะรู้ถ้าผมยิงคนอยู่หน้านี้จะตายไหมไม่เปิดดับเข้าเกมปุ๊บแล้วมันจะดับ Amazing ทำไมตอนเปิดอันนี้มันชอบสะดุด สวัสดีครับบ้านนี้ไม่ใครเคยทำครับ เฉียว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 แล้วผมยิงเขาเขาจะตายไหม ผมกลัวเสียปืนนะ